ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระ แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจะได้งานตามที่หวัง คนที่หางานอยู่ อย่าเลือกมากนัก ก็จะไม่มีปัญหา มีงานทำแน่นอน งานที่เกี่ยวกับเครื่องประดับตกแต่งบ้าน การสร้างบ้าน หรือพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จะโดดเด่นและไปได้ไกล การเงิน เงินทองมีเข้ามาเรื่อยๆ สมกับความขยันอดทนที่ผ่านมาของคุณ วันนี้การเงินที่คล่องมือ ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่เป็นรางวัลให้กับตนเอง เอาที่พอประมาณและวางแผนให้ดีนะคะ ความรักและครอบครัว คุณมองความรักเป็นเหมือนขนมหวาน เหมือนดอกไม้แรกแย้ม มีเกณฑ์ได้พบรักที่สดใส หัวใจพองฟูเป็นสีชมพู ส่วนคนมีครอบครัว ควรระวังเด็กในครอบครัวจะใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือต้องเสียเงินเพราะการศึกษาของบุตรหลาน แต่โดยรวมไม่มีปัญหาอะไรค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณทำงานอย่างฉลาด มีไหวพริบ ได้รับความนับถือยกย่องในความเป็นมืออาชีพ และเอื้ออารีแก่เพื่อนร่วมงาน หากคุณค้าขาย กำไรเป็นเรื่องเล็ก แต่ความพอใจของลูกค้าเป็นเรื่องหลัก ซึ่งทำให้คุณได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก การเงิน การเงินไม่ติดขัด คุณใช้เงินเป็น และใช้เงินอย่างมีประโยชน์สูงสุด บางคนจะได้ใช้เงินในการทำบุญใหญ่ หรือได้ช่วยเหลือผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ผู้ตกทุกข์ได้ยาก นั่นจะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากกุศลนี้ในอนาคต วันนี้จะใจใหญ่จนต้องเงินออกมากกว่าเงินเข้า ความรักและครอบครัว ระหว่างการล้มป่วยของญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท หรือคนรัก บางคนจะได้รับข่าวร้าย อาจต้องไปร่วมงานสีดำ ความรักของคนโสด อาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่เลิกรากันไป ไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นใดๆในวันนี้ ส่วนคนมีคู่ รักระหองระแหง หดหู่ ไม่เข้าใจกันและกันเท่าที่ควร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้จิตใจหดหู่ เศร้าหมอง คุณคาดหวังกับงานสูง แต่มักจะไม่ได้ผลตามที่หวัง ระวังการถูกอิจฉา ถูกใส่ร้าย อย่าสนใจ เพราะเขาจะแพ้ภัยตนเองในที่สุด การค้าขายให้รอบคอบ ระวังจะถูกโกงได้ การเงิน การเงินคล่องมือดี แต่จะดีกว่านี้อีกมาก หากคุณเพิ่มความขยันในการสร้างช่องทางรายได้ขึ้นมาอีก วันนี้ทุกอย่างดูราบรื่น เพียงแต่คุณจะคว้าโอกาสต่างๆไว้หรือไม่เท่านั้น แนะนำให้ลงมือตามแผนที่วางไว้ คุณจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว ใครที่โสดอยู่ วันนี้หัวใจคุณจะเลิกโสด เพราะได้พบกับคนที่ใช่ มีเกณฑ์การสานสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ลึกซึ้งอย่างรวดเร็ว คนมีคู่ ความรักสุดหวาน วาบวาม และมีความสุขสมเป็นอย่างดี สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้จะรู้สึกเบื่อหน่ายงานมาก มองไม่เห็นความก้าวหน้า บางคนจะรู้สึกล้มเหลว และกังวลใจกับความผิดพลาด ทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือไม่มีกำลังใจ อะไรๆไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรอกนะคะ เพิ่มกำลังใจให้ตนเองโดยด่วน การเงิน วันนี้มีเกณฑ์เสียเงินแบบน่าเจ็บใจ หรือเป็นการต้องใช้จ่ายเงินไปกับการสูญเสีย หรือการเข้ารับการรักษาพยาบาลของคนในครอบครัวหรือตัวคุณเอง ให้ระมัดระวังการถูกหลอก ถูกโกง วันนี้ไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องเงิน ใช้จ่ายอย่างรอบคอบ ความรักและครอบครัว ความรักงั้นๆ คุณเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ทำให้ไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้าน ออกไปพักผ่อนให้สบายใจสักพักก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนคนโสดก็ยังอยากอยู่แบบโสดๆอยู่ ก็คนที่ใช่มันหายาก กลับมาดูแลตัวเองน่าจะดีกว่า ทำให้วันนี้ถึงจะโสดก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ หาเวลาทำบุญสร้างกุศล ไม่ว่าจะใช้แรงกายหรือแรงทรัพย์ตามกำลัง รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามอย่ายุ่งกับใคร เพราะมักจะส่งผลให้ปวดหัว และปัญหายืดยาวขึ้น ทั้งยังอย่าประมาทในการเดินทางด้วย สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ระวังคนที่คิดเอาหน้า ใช้เล่ห์เหลี่ยม กินแรงคุณ หรือเอาเปรียบคุณอย่างน่าเกลียด ซึ่งจะทำให้คุณต้องคอยระแวดระวัง ผ่านทำให้เสียอารมณ์ได้ งานค้าขายก็มักจะถูกเอาเปรียบกลั่นแกล้ง เจ้าของกิจการก็ต้องปวดหัวกับลูกน้องคนงานที่งอแง ทำให้งานเดินไปได้อย่างล่าช้า การเงิน อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันจะทำให้คุณเสียเงิน วันนี้อย่าประมาท งดการใช้เงินฟุ่มเฟือย การเสี่ยงโชค และอย่าหัวร้อนง่ายนัก เพราะคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินจากความใจร้อนสูงในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณไม่สนใจความรัก ไม่โอนอ่อนต่อความอ่อนไหวใดๆ มีเรื่องที่คุณสนใจมากกว่าเรื่องรักใคร ทำให้คนโสดมีความทะนงตน บางคนเห็นเรื่องชีวิตคู่เป็นเรื่องไร้สาระ ส่วนคนมีครอบครัวอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ที่ทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวของคุณนั่นเอง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินโดดเด่นคล่องมือและลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมอำนาจ ความน่าเกรงขาม และความสำเร็จ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขาย ให้เช่า หรือการลงทุนในหุ้น การปล่อยกู้ จะมีความก้าวหน้าอย่างโดดเด่น ธุรกิจครอบครัว จะมีความมั่นคงและเติบโตขึ้น ให้ใช้โอกาสวันนี้ ขยายกิจการ หรือเริ่มต้นงานใหม่ๆ จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การเงิน การเงินขาดมือ เกิดความขัดแย้งทางการเงินกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีส่วนช่วยเหลือทางการเงินกับคุณ จึงทำให้ความช่วยเหลือนั้นขาดไป เพราะความขัดแย้ง ลดความดื้อรั้นและทิฐิลงบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว ปัญหาครอบครัวจะถูกคลี่คลายได้ บางคนยอมปล่อยเพื่อให้ปัญหามันจบ คุณอยากพักเรื่องรักไว้สักวัน เพราะรู้สึกเหนื่อยล้าใจ ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งริจะเริ่มรักใหม่ในวันนี้ เพราะมักจะอยากมีใครเพราะความเหงา ไม่ใช่จากความรักและความเหมาะสมอย่างแท้จริง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน บริวารอายุน้อยจะช่วยเหลือในงานของคุณอย่างกระตือรือร้น แต่ให้ควบคุมให้ดี เพราะมักจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องง่ายๆได้ คุณจะทำงานอย่างกระตือรือร้น งานที่ต้องเดินทางจะมีความก้าวหน้า งานเอกสารให้ระวังความรอบคอบให้ดีค่ะ การเงิน วันนี้อาจจะต้องเดินทางอย่างกระทันหัน คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากการเดินทาง หรือต้องเดินทางเพื่อรายได้ การติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ กิจการที่มีหุ้นส่วนจะต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มเพื่อผลกำไรที่มากขึ้น ความรักและครอบครัว คู่รักที่ระหองระแหงมีปัญหากันมาก่อน มีเกณฑ์ที่จะถึงจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ อาจจะต้องเลิกรักกันอย่างเศร้าโศกเสียใจ ส่วนคู่รักทั่วไปอาจจะได้เข้าไปพบกับความจริงที่ซ่อนเร้นของคนรักที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจ คนโสดไม่ควรเริ่มต้นความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับใครในวันนี้ เพราะมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลอกลวง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ในการทำงาน เพื่อนที่ดีที่จะช่วยเหลือคุณในเรื่องการงาน มีสายตากว้างไกล มองโลกในแง่ดี และมีอุดมการณ์ เขาจะจริงใจและใส่ใจคุณเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกัน ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน การเงิน คุณหาเงินได้ด้วยความสามารถและความแกร่งของคุณ ทำให้คู่แข่งต้องหลีกทางให้ จะมีเงินเข้ามามากในวันนี้ แต่ก็มักจะไม่ได้มาอย่างง่ายๆ ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควร แต่ก็ยังนับว่าดีและไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียด ความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง คนที่คุณรัก หรือตัวคุณเอง ในเรื่องความรักก็มักจะต้องคิดมาก และแก้ปัญหายังไม่ลงตัว ยังไงก็ขอให้ใจเย็น ให้หาเวลาทำบุญสร้างกุศล หรือผ่อนคลายจิตใจให้มีความสุขบ้าง สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตาต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ